สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมการให้น้ำอินทผลัมของสวนผมครับไปชมกันเลยครับผม อันนี้นะครับ เป็นบ่อน้ำนะครับเป็นบ่อน้ำ ที่ขุดไว้นะครับสำหรับให้น้ำครับ แล้วก็จะมี เครื่องสูบหรือไดโว่เนี่ยนะครับ ไดโว่ขึ้นมาสูบน้ำนะครับแล้วก็ปล่อยเข้าไปนะครับปล่อยลงไปใน ท่อเมนนะครับ แล้วจะขึ้นไปพักไว้ที่ถังนะครับโน่นนะเห็นถังไหมครับ นั่นนะฮะไปที่ถังพอไปได้ที่ถังเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ปล่อยมาตามต้น นี่นะครับ ให้น้ำของอินทผลัมนะครับนี่ อันนี้ผมจะให้แบบสเปรย์นะอันนี้แบบสเปรย์ อันที่ยังไม่ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็ไม่เป็นไรนะแต่ใส่ปุ๋ยแล้วเนี่ยจะเอาให้น้ำมันโลน ที่เราใส่ปุ๋ยไปด้วยฮะให้ปุ๋ยมันละลายนะครับ จะได้ออกไปให้กัน อินทผลัมได้กินนะครับ เดือนนะครับอินทผลัมที่ผมปลูกเพาะเองเนี่ยฮะ เพาะเอง ยังไม่รู้ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียนะครับต้องไปวัดดวงเอาเองนะครับ นี่วิธีให้น้ำนะให้น้ำ เฉพาะของผมนะครับไม่ได้เกี่ยวกับของคนอื่นเขานะฮะ เห็นไหมครับใกล้ไปเปล่าไม่รู้นะฮะ แดดมันส่องด้วยนะครับแดดแรงมากๆกว่านี้นะครับ อันนี้จะ4 โมงแล้วนะฮะแดดยังจัดขนาดนี้เลยนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆสวนของผมเองนะครับเนี่ยมีหลายต้นนะ20 กว่าต้นครับที่ลงไว้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ผลเมื่อไหร่นะเอาไว้รอเกษียณนะครับ ก็ดูแลไปครับดีกว่าปล่อยที่มันว่างๆนะครับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาสอบถามมาได้นะครับ อันนี้ผมก็มีเพาะไว้อยู่นะครับ ตอนนี้ก็เพาะไว้อยู่ประมาณ เกือบ100 ต้นนะครับ ยังไม่ลงหลุมนะครับ ยังไม่ได้ลงไปปลูกนะครับ ก็กะว่าจะเอาไปใส่ไว้อีกที่สวนหนึ่งนะฮะแต่ยังไม่ได้ปลูกนะครับก็ตอนนี้ก็พักไว้ก่อน นะเดี๋ยวก็ ไว้โอกาสหน้านะครับเราจะทำให้ดูนะครับ การให้น้ำต้นทุเรียน หลังจากที่ให้น้ำ สวนอินทผลัมไปแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับในช่องของพี่ลม Channel นะครับ ก็ฝากให้กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้ หาทำคลิป ดีๆ มีประโยชน์นะครับ มาให้กับท่านได้ ชมในตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ